บทความของคุณ Darius Fox ชื่อว่า Rich People are Satisfier not Optimizer เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะคือ Bloomberg เนี่ยนะฮะบอกว่าสายการบินเนี่ยนะฮะขายไอ้ไมล์อ่ะได้มากกว่าเก้าอี้อีกนะฮะเพราะว่า1ไมล์เนี่ยนะของไมล์สายการบินเนี่ยนะฮะที่คุณไปได้มาจากไหนก็ตามเนี่ยนะฮะสายการบินเนี่ยได้เงินจากไมล์นั้นนะประมาณ 1.5 ถึง 2.5 เซนต์ซึ่งแปลว่าเป็นเงินเป็นหลายพันล้านเหรียญเลยนะเขาบอกว่าคนที่เป็นคนทั่วๆไปเนี่ย average earner เนี่ยต้องการ maximize every spend แปลว่าต้องการที่จะใช้ทุกอย่างในการใช้เงินให้คุ้มที่สุดนะฮะ ซึ่งมันก็เลยทำให้ร้านต่างๆเนี่ยชอบทำแบบนี้ทำไซส์ให้มันเล็กลง คุณจะได้ซื้อเยอะขึ้นนะฮะแล้วก็เขาจะจัด shelf ต่างๆเนี่ยให้กระตุ้นสิ่งที่เรียกว่า impulse buying มากที่สุด impulse buying คือของที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะซื้อหรอกแต่พอเห็นแล้วอยู่ดีซื้อเฉยเลยนะฮะ แล้วก็ให้ของแถมให้แบบ3แถม1 2แถม1อะไรอย่างเงี้ยนะฮะให้คุณซื้อของที่คุณไม่ได้ตั้งใจซื้อตั้งแต่แรกนะฮะ แล้วก็ให้คุณเจอออนไลน์ discount เยอะๆ แปลว่า encourage spending อันนี้คือคนทั่วๆไปจะเจอพวกนี้นะฮะ แล้วคนที่เรียกว่าเป็นคนที่ใช้คำว่าอะไรเดียวรวยนะฮะเขามีวิธีการใช้เงินแตกต่างกันยังไง เขาบอกว่าคนที่เป็นเศรษฐีเนี่ยนะครับใช้วิธีการบริหารจัดการเงินเหมือนกับการบริหารจัดการเรื่องเกี่ยวกับฟิตเนสอะคือเวลาคุณอยากจะมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นผอมลงหุ่นดีขึ้นเนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่ว่าคุณแบบไปฟิตเนสแบบวันละ10ชั่วโมงหนึ่งครั้งแล้วมันจะช่วยอะไรขึ้นมานะฮะ แต่ว่าคุณต้องไปด้วยความถี่ที่เยอะไปทีละน้อยก็ได้แต่ความถี่ที่เยอะ คนที่เป็น เศรษฐีทั้งหลายเนี่ยนะฮะเขาจะฝึกในการที่จะ ใช้เรื่องการเก็บเงินทีละเล็กละน้อย แปลว่าทุกๆวันจะมีการ invest อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับเขาอาจจะไม่ได้ invest ในการซื้อหุ้นหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะแต่เขา invest อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเป้าหมายของชีวิตที่เกี่ยวกับเรื่องเงินของเขา เช่นเขาอาจจะศึกษา หรือว่าไปได้ไปคุยกับคนที่ทำให้เขามีโอกาสเรื่องการเงินมากขึ้นต่างๆนะพวกนี้นะฮะอันที่2 optimization versus satisfaction เขาบอกให้เลือกอย่างหลังเสมอ คือไม่จำเป็นต้อง optimize ทุกอย่างแปลว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบซื้อของที่ดีดีที่สุดเสมอนะครับ เอาแค่ที่พึงพอใจก็พอแล้วนะฮะเขาบอกว่า mindset อันเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับการลงทุนด้วยนะครับ ยกตัวอย่างถ้าเราต้องตั้ง target การลงทุนไว้ที่ 10%ต่อปีแล้วกัน return นะฮะ 10%ต่อปีนะฮะ ถ้าเกิดคุณตั้ง 10%ต่อปีเนี่ยนะครับ คุณอาจจะอยากบอกเฮ้ย 10%มันน้อยว่ะขั้นขอ optimize ดีกว่านะเอา 20%ไปเลย ถ้าเกิดคุณจะทำ 20%แปลว่าคุณต้องลงทุนในอาจจะเป็น S&P 500 หรืออะไรที่มันแบบชัวร์ๆเนี่ยแค่ครึ่งเดียวหรือ 60%ที่เหลือ 40 นี่ต้องเป็นกึ่ง speculation ละนะฮะ ต้องไปลงทุนในอะไรที่มันเป็น high yield ละ ซึ่งอันตรายเสี่ยง คนที่เป็นเศรษฐีมักไม่ค่อยทำแบบนี้ บางคนทำนะฮะ แต่คนส่วนใหญ่เขาบอกว่าไม่ต้อง optimize คือไม่ต้องเอาสูงสุดตลอดเวลา เอาแค่ satisfy พอ แปลว่าถ้าคุณจะ 10%คุณก็ลง S&P 500 ไป 90%ของพอร์ต อีก 10%ก็เป็น speculation ไปก็ได้ หรือคุณอาจจะลง S&P 500 80 70% 20%เป็น fixed income คือพวก bond นะฮะ แล้วที่เหลือคุณก็ไป speculate แค่ 10%พอ ถ้าคุณใช้ mindset นี้ใน personal life นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าคุณมีแนวโน้มที่คุณจะมีความสุขทางจิตใจมากกว่า เวลาคุณไปฟิตเนสเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องแบบ ยกแบบ bench press แบบ100กิโลอะไรอย่างนี้ก็ได้ เอาที่มันพอไหว แต่ไปอย่างสม่ำเสมอ นะครับ อย่าไปแบบเล่นทีนึงแล้วบาดเจ็บไปเลยแล้วไปไม่ได้อย่างเงี้ย ซึ่งการลงทุนก็เหมือนกัน การลงทุนถ้าคุณบอกว่าปีนี้จะเอาผลตอบแทน 40%แบบนี้คุณต้องรู้ว่ามันเหมือนคุณยก bench press 120 กิโล ผมเล่าประสบการณ์อันหนึ่งครั้งหนึ่งให้ฟัง ผมไป ฟิตเนสที่เชียงใหม่ วันนั้นน่ะผมก็ยก bench press นี่แหละนะฮะ แล้วก็ไปยก คือยกเสร็จแล้ว แต่ว่าอยากจะยกเพิ่ม เพราะรู้สึกว่ายังมีแรงหน่อยนึง แล้วก็ใส่น้ำหนักไปเต็มเลยนะฮะ แล้วก็ยกแบบไม่มีคนช่วยเพราะว่าไปคนเดียวใช่ไหม เฮ้ยปรากฏว่าผมเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะ หลายคนที่ยกหนักนึกออกพอมันลงมาถึงที่อกปุ๊บคุณยกไม่ขึ้นนะดันยังไงมันก็ดันไม่ขึ้นนะฮะโชคดีมากมีฝรั่งคนนึงอยู่ใกล้เขามาช่วยผมยกขึ้นมาไม่งั้นเนี่ยผมโอ้โหเสร็จเลย จากประสบการณ์ครั้งนั้นนะผมเลย relate กับไอ้บทความนี้มากเลยว่า คุณเอาแค่วางระดับที่พอใจพอไม่ต้อง optimize ทุกอย่าง โดยเฉพาะกับเรื่องสุขภาพและการลงทุน เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้ และคุณแค่ satisfy พอแล้วเนี่ยนะฮะไม่ต้อง optimize เนี่ยเอาแค่พึงพอใจเนี่ย ชีวิตสงบสุขกว่าเยอะนะฮะ